สวัสดีครับ คลิปอัปเดต ค่าจอดรถสนามบินดอนเมืองล่าสุดนะครับแอดมินเดินทางไปสนามบินดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งสำหรับ คลิปนี้ก็ทำ อัปเดต อัตราค่าจอดรถนะครับ ก็คือ ใช้ภาษาบ้านๆกันแล้วกันนะครับ ค่าจอดรถเท่าไหร่นะครับ อะไรยังไงเนี่ย ก็เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ตอนขึ้นไปเลยนะเพราะว่า มีบางคนเขาบอกว่าอยากจะดูตั้งแต่เริ่มต้นบางที พอดูแล้วก็ตัดอะไรประมาณนี้ก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ หลังจากคือนิดแนะนำนิดนึงนะครับ จะมีทางเลี้ยวเข้าสนามบินนะสองทางนะครับสองครั้งครั้งแรกไม่ต้องขึ้น เพราะว่ามันเป็น เข้าไปในคลังสินค้านะครับ ให้ขึ้นมาอีก ทางเลี้ยวที่2นะครับ คือตรงนี้แหละนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาบนสนามบินเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะผ่าน อาคารผู้โดยสารนะฮะ ระหว่างประเทศ แล้วก็ อาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ ตรงนี้ก็ดูตาม แอดมินนะครับขับเข้ามาเรื่อยๆนะฮะนี่ก็จะมีป้ายบอก อาคาร1อาคาร2ประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ เราไม่ อาคาร1นะเป็นแค่รับจอดรับผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้แต่ว่าอาคาร2เนี่ยติดกันเนี่ยเลยไปนิดนึงนะตาม ภาพปรากฏนะครับ ก็ จะเป็นอาคารจอดรถ7ชั้น นะครับ ตรงนี้ดูมานิดนึง อันนี้ตรงนี้ก็ จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ จัดการอะไร ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบแต่ว่าก็ถึงยังไงก็ตามเพราะว่าช่วง เวลาที่แอดมินมามันไม่ได้ใช่ช่วงเวลาคนเยอะนะฮะช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆนะถึงจะเยอะ ก็เลยเหมือนว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะสะดวก แต่จริงๆแล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อย รถติดเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้ก็ลองเป็นช่วงเช้าๆสายๆหน่อยนี่ รับรองนะครับตรงนั้นก็โอเคเราก็มาดูเรื่องตรงนี้กันต่อนะครับ หลังจากผ่านอาคารผู้โดยสาร อาคาร2หรืออาคารภายในประเทศก็ จะดูป้ายเลยนะครับ ตรงนี้ให้เลี้ยว ตรงไปคลังสินค้า แล้วก็จะต้องเลี้ยวซ้าย เนี่ยตาม เนี่ยรถ เก๋งคันหน้านะฮะสีดำๆแต่ว่าเขาไม่เลี้ยวนะครับ แต่แอดมิน จะเลี้ยวตามคันสีขาวเนี่ยตรงนี้ ก็คือ เข้ามา จอดตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีอัตรา บอกว่า เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย3 ชั่วโมงแรก20 บาทอะไรประมาณนั้น คือถ้า ไม่ถึง15 นาทีฟรีอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าแค่หาที่จอดก็ ป่าเขาไป20-30 นาทีแล้วก็คงยากที่จะ จอดได้ภายใน15 นาทีเนี่ยก็ต้อง เข้าใจนะครับตรงนี้ก็ทุกที่ก็มีอย่างนี้แหละ15 นาทีฟรี ซึ่งจริงๆแล้วไอ้แค่หาที่จอดนี่ก็ บางทีก็20 นาที30 นาทีบางที่เป็นชั่วโมงก็ยังมีอันนี้ไม่ได้เวอร์นะเคยเจอมาแล้วนะครับ เวลามีงานอะไรต่างๆไปจอดเนี่ย เราหาที่จอดให้ไม่มี อันนี้บรรยากาศภายในลานจอดรถนะครับของอาคาร ที่จอดรถของ สนามบินดอนเมืองนะครับอันนี้ก็ให้ดูนิดหนึ่งแอดมินก็ไม่ได้มีที่จอดชั้นล่างๆหรอกนะครับก็มีที่จอดนู่นแหละชั้น5ชั้น6ก็ตามนั้นก็คือเข้ามาก็เป็นชั้น3แล้วนะครับ เข้ามาในลานจอดรถ3 4 5เพราะว่าข้างล่างก็จะมีที่จอดเหมือนกันนะครับตรงนั้น ก็หาที่จอดเนี่ยฮะตอนนี้ก็หาที่จอดอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ คือบางทีในเรื่องการมาที่จอดรถไม่ว่าที่ไหนก็ตามมันก็เป็นช่วงหรือจังหวะนะโอกาสดีก็มีคนออกเราก็เข้าแทนได้ถ้าอากาศ จังหวะไม่ดีหรือว่าโอกาส ที่จะเจอคนกำลังออก จากที่จอดรถเนี่ยไม่มีนั่นแหละชั้นสูงสุดเนี่ยแอดมินก็หาที่จอดอยู่อย่าง สำหรับครั้งนี้เนี่ยฮะก็ให้ดูบรรยากาศนิดนึงเดี๋ยวจะตัดเร็วเกินก็เดี๋ยวก็จะโดนบ่น คอมเพลนกันว่าทำไมรีบตัดอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาตรงลานจอดรถ ชั้น 6 ได้ที่จอดก็ลงไป ดูอัตราค่าจอดรถชัดๆนะครับตรงนี้มี7ชั้นนะครับไม่ใช่9ชั้น ก็นี่ฮะก็ตามนี้เลยนะครับฟรี15นาที3ชั่วโมง20บาท4ชั่วโมง40บาท ก็โอเค ถ้าเกิน3ชั่วโมงคงไม่ใช่แล้วมันต้องมาทำอย่างอื่นแล้วล่ะแต่นะเขาก็ หลายๆคนกังวลว่าจะที่จอดรถสนามบินมันจะแพงแต่จริงๆแล้วไม่เลยนะครับตรงนี้ก็มาทำธุระเสร็จก็พอดีแหละแค่20บาทก็ให้เข้าไปเถอะเพราะว่าในเรื่องความสะดวกเนี่ย จัดเต็มอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็แอดมินก็เข้ามาดูภายในลอง เซิร์ฟมาทำธุระก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับติด คลิปมาให้ดู เล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นก็เดินทางกลับนะครับอันนี้ขึ้นไปรับรถมา อันนี้แอดมินจ่ายแค่20บาท ค่าจอดรถนะครับก็ออกมาก็เลี้ยวซ้าย ตรงมาทางนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเลี้ยวขวาไปเลยออกไอ้วิภาวดีรังสิตก็ได้ แต่แอดมินจะ ไปให้สุดตรง คลังสินค้านะครับเผื่อที่ว่าจะแนะนำอีกที่จอดรถอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงคลังสินค้าถ้าหากว่าอาคารจอดรถตรงนั้นเต็มก็มาจอดในอาคารตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ อัตราค่าจอดก็ ไม่ต่างกันนะครับนี่ฮะตรงนี้ คืออาคารคลังสินค้าทางด้านขวามือที่เห็นรถจอดเนี่ยนั่นก็คือ อาคารจอดรถก็สามารถจอดตรงนี้ได้ถ้าหากว่าตรงเมื่อตึก7ชั้นเต็มนะครับนี่ฮะเลี้ยวขวา หาที่จอดได้เลยนะครับ คลิปอัปเดตอัตราค่าจอดรถสนามบินดอนเมืองขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ